สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมเป้งนะครับพัชรณัฏฐ์นะครับ เจ้าของเพจโค้ชเป้งรู้รอบตอบโจทย์การเงินและ YouTube นะครับการจัดการเงินส่วนบุคคล แม่งจำเป็นกับชีวิตเราด้วยหรือการจัดการเงินส่วนบุคคลเนี่ยแม่งจำเป็นกับชีวิตของเราเป็นอันดับต้นๆเลยนะ วันที่เรามีรายได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีรายได้ปุ๊บวันนี้มีรายได้ พรุ่งนี้ก็ใช้เงินไปให้หมดแล้วกันไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะเราไม่รู้เราจะตายวันไหนมีเงินปุ๊บแล้วใช้คำถามวันหนึ่งเกิด อุบัติเหตุอะไรกับชีวิตของเราขึ้นมาเนี่ยเราจะจัดการทุกอย่างในชีวิตของเราแบบไหนกันวะวันหนึ่งเสือกแก่เว้ย แล้วทำไงดี ก็ต้องหาเงินมาจ่ายเหมือนกันมาว่าการบริหารเงินส่วนบุคคลเนี่ย การจัดการเงินครับจากรายได้ของเราที่เรามีอยู่ทุกเดือน เมื่อเรามีรายได้ทุกเดือนเนี่ยแล้วเราจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราเพียงพอไม่ว่าจะจ่ายบ้านจ่ายรถจ่ายหนี้บัตรเครดิตจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายแม่งทุกอย่างจิปาถะทั้งหมดแล้วเนี่ย วันหนึ่งที่เราเหลือเงินเราทำไงกับเงินของเราที่มันเหลือ เราก็มาบริหารในเรื่องความเสี่ยงภัยของเราก่อนเช่นวันหนึ่งเกิดฉัน ไม่สบายเกิดนอนโรงพยาบาลขึ้นมาจะตายห่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ทำประกันไว้เพื่อรองรับความเสี่ยงกับค่ารักษาพยาบาลที่มันเกิดขึ้นถ้ามันหนักจนถึงขั้นว่าเราไม่สามารถจ่ายได้แต่ไอ้ประเภทที่ว่าขอยาหมอตีกลับบ้านอะไร500 800เนี่ยไม่ต้องคิดนะอันนี้ไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าแม่งจ่ายได้สบายๆไม่ซีเรียสแต่ถ้าบิลแม่งเปลี่ยนจาก500กลายเป็น500,000วันนี้มันหนักเกินไปสำหรับเราเราก็ควรต้องผลักออกไป หลังจากที่เราจัดการประกันภัยเสร็จปุ๊บเราก็เอามาวางแผนเกษียณของตัวเองหลังจากเงินที่มันเหลือขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามครับหลังจากที่เราบริหารเงินเพื่อที่เราจะเกษียณครับหาเงินเก็บเงินทุกอย่างอะไรมาเนี่ยวันหนึ่งคนเราแม่งก็ต้องตาย พอวันหนึ่งที่เราตายเนี่ยเราก็ต้องจัดการมรดกของเราทุกอย่างที่มีเนี่ยส่งต่อให้กับคนข้างหลังไม่ว่าวันนี้คุณจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนะหรือคุณอยากแม่งวันนี้ฉันตายเนี่ยกูเอาเงินบริจาคให้กับมูลนิธิที่กูรักได้เลยทำได้เหมือนกันนะครับทุกอย่างทรัพย์สมบัติทำแม่งได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ การจัดการเงินส่วนบุคคลเนี่ยแม่งมีแค่นี้จริงๆผมไม่ได้หวังนะว่าเราจะต้องรวยมีถึงเป็น50 60เป็นร้อยล้านเป็นพันล้านเพราะว่าเป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่า อย่างน้อยคนเราแม่งต้องอยู่ดีกินดีในวันที่เราเริ่มไม่มีแรงหรือในวันที่เราหมดภาระหนี้สินทุกอย่างแล้ว ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับสู้ๆไปด้วยกันวันหนึ่งเราต้องสบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม